สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมนต์ Channel คลิปนี้ผมจะชวนท่านมาพูดคุยถึงเรื่องเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งนะครับ เครื่องรางของขลังชนิดนี้ก็เป็นเครื่องรางของขลังที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือรูปของแม่แก้วหน้าม้านะครับ เครื่องรางของขลังชุดเนี้ย ท่าน หลวงพ่อจำลองแห่งวัดคงคาราม อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาทเนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับ ก็จะมีรูปลักษณ์ที่แปลกแล้วก็สวยงามเข้มขลังดีนะครับ ก็จะเล่าถึงประวัติของหลวงพ่อจำลอง แห่งวัดคงคารามให้ฟังก่อนนะครับ เป็นประวัติย่อๆของท่านนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชำนาญพระเวทแห่งเมืองสรรพยา หลวงพ่อจำลอง วัดคงคารามอำเภอสรรพยาจังหวัด ชัยนาท ศิษย์หลวงพ่อคำวัดคงคา หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงปู่เจกวัดระนาม หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ซึ่งในพรรษาแรกๆหลวงพ่อเจก ได้ให้ท่านจารตะกรุดแทนท่านจากนั้นก็จาร มาเรื่อยๆขณะจารก็ภาวนาเรียกอักขระ ลงหัวใจไปด้วยไม่ได้เว้น เมื่อทำตะกรุด ได้มากพอแล้วก็ส่งให้หลวงพ่อเจกเอาไปเสกแจกชาวบ้านอีกทีหนึ่งปัจจุบันตะกรุดนั้นได้รับความนิยมจากนักสะสมเป็นอย่างมาก ที่ผ่านมาหลวงพ่อจำลองท่านได้สร้างวัตถุมงคล มาหลากหลายรุ่นเลยนะครับส่วนใหญ่ก็มีประสบการณ์ทางด้านเมตตา มหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย จนมีการถามหาถามบูชากันตลอดนะครับล่าสุดท่านได้สร้างเครื่องรางของขลัง ชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเครื่องรางของขลังในรูปของ แม่แก้วหน้าม้าสารพัดนึกที่เราจะคุยกันในวันนี้แหละครับ โบราณว่านางแก้วหน้าม้าซ่อนรูปเนี่ยรูปกายภายนอกรูปร่างก็เป็นคนแต่หน้าตากลายเป็นม้า หน้าตกกระ ปากยื่นเหมือนม้าหน้าเกลียดหน้ากลัวรูปชั่วตัวดำพูดจาไม่หวานแถม จนอีกต่างหาก แต่นางแก้วก็มีดีแถมมีฤทธิ์เดชมาก มีมีดอิโต้เป็นอาวุธวิเศษ มีเรือเหาะจนพระปิ่นทองเจ้าชายหนุ่ม ผู้รูปงามต้องมารักมาหลงโบราณอาจารย์รู้ดีจึงทำเป็นตำราสร้างนางแก้วหน้าม้านี้ ไว้ให้ใช้ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ก็ได้เมตตาค้าขายก็ได้เจรจาก็ดีอธิษฐานของงานของเงินโภคทรัพย์สมบัติก็ดีปรารถนาสิ่งใดให้ใช้ได้ทุกเรื่อง นี่แหละครับ ก็จะ เป็น รูปแก้วหน้าม้า ที่ค่อนข้างจะเข้มขลังนะครับดูแล้วก็สวยสดงดงามแล้วก็แปลกตาดีนะครับ รูปแก้วหน้าม้าเนี่ยก็ มือขวาเนี่ยก็จะถือมีดอิโต้นะครับเป็นมีดกายสิทธิ์นะครับ ที่ องค์พระฤาษีนะท่านได้มอบมาให้พร้อมกับเรือนะครับเรือนี่ก็เป็นเรือเหาะได้นะครับ ส่วนมือซ้ายก็ ถือถุงเงินหรือถุงทองนี่แหละครับ ส่วนใต้ฐานเนี่ยก็จะอุดด้วยมวลสาร น่าจะเป็นมวลสารสีดำนะครับ ออกจะเป็นสีดำๆเทาๆเนี่ยนะครับมวลสารที่ ท่านหลวงพ่อจำลองเนี่ยท่านได้อุดเอาไว้แล้วก็ มีตอกโค้ดด้วยนะครับ เนื้อนี่ก็น่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ก็การแกะพิมพ์นี่ก็สวยงามแปลกตาดีนะครับ เป็นรูป นางแก้วหน้าม้านะครับนุ่งห่มสบายนะครับ ก็สวยงามแล้วก็แปลกตาดีนะครับ สำหรับคาถา บูชาเนี่ย หลวงพ่อจำลองท่านก็ได้ให้ไว้เหมือนกันนะครับ ก็คาถาก็จะมีดังนี้นะครับทางด้านค้าขายเนี่ย ท่องคาถาบูชาแม่แก้วหน้าม้าว่าดังนี้นะครับ แม่แก้วหน้าม้าสารพัดนึกมาแม่มาจิตตังแม่มามาช่วย ลูกค้าลูกขายให้ขายดีเป็นเศรษฐีกลับบ้านให้มีเงินล้านให้มีเงินล้นให้พ้นจนพ้นทุกข์นะแม่นะ เอหิจิตตังปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนานะมามีมา มหาโภคัง มหาทะนังนะมามิหัง สวาโหม จะใช้บูชาทางใดก็ให้ตั้งใจปรารถนาเอาเถิดประเสริฐนักแล เมื่อเห็นผลแล้วให้ประพรมน้ำหอมน้ำอบ ให้บ่อยๆจะดี นี่แหละครับเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อจำลองท่านได้ให้ไว้นะครับ ก็ ส่วนประสบการณ์เนี่ยก็ เครื่องรางของขลังที่หลวงพ่อจำลองท่านสร้างเนี่ยก็จะมีพุทธคุณที่ แล้วก็ที่จะมีพุทธคุณเนี่ยเข้มขลังนะครับแล้วก็จะมีประสบการณ์ ให้กับศิษยานุศิษย์ที่นำไปใช้นำไปบูชามากมายอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับเครื่องรางรูปแม่แก้วหน้าม้าเนี่ย จริงๆแล้วผมก็ได้มาก็ นานอยู่เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าจะประมาณปี50กว่าๆเนี่ยแหละครับผมก็จำปีไม่ค่อยได้ส่วนมากเครื่องรางที่ผมบูชามาเนี่ยผมก็จะเก็บเอาไว้ในตู้นะครับนานๆจะออกมาดูทีนึงก็ บางทีก็ ลืมไปเหมือนกันว่าเราบูชามาเนี่ยก็ ค้นไปค้นมาก็มาเจอแม่แก้วหน้าม้าเข้าก็เลยเนี่ยแหละครับนำมาให้ท่านได้ดูกันเนี่ยแหละครับ ก็เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่แปลกดีนะครับ ก็ เจอรูปแบบนี้ก็จะเป็น ตามนิยายมานะครับนิยายพื้นบ้านเนี่ยแหละครับ นำมาสร้างเป็น แม่แก้วหน้าม้าเนี่ย ก็ตามประวัติในนิยายแม่แก้วหน้าม้านี่ก็เป็น ผู้ที่มี ความเชี่ยวชาญทางด้านไสยเวทอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นผู้ที่มีฤทธิ์ ในว่าเนี่ย เป็นนางฟ้าเนี่ยที่มาจากสวรรค์นะครับอาจจะทำผิดกฎของสวรรค์เนี่ย ก็เลยถูกสาปให้ ลงมาเป็นมนุษย์นะครับ ส่วนหน้าตาก็จะอัปลักษณ์หน้าตาก็จะเหมือนม้านะครับแต่ว่า ในรูปลักษณ์จริงๆของ แม่แก้วหน้าม้าเนี่ยครับก็จะสวยงามมากนะครับ ที่ นิทานโบราณเนี่ยท่านได้กล่าวไว้นะครับก็จะ เป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับอยู่ภายใน โดยพระฤาษีเนี่ยท่านก็ได้ช่วย แม่แก้วหน้าม้าเนี่ยนะครับ ให้ได้มีอาวุธ เป็นมีดอิโต้นะครับแล้วก็ มีเรือเหาะได้นะครับ ก็คือเป็นนิทานนี่แหละครับ แต่ว่าหลวงพ่อ จำลองเนี่ยท่านก็จะดึงเอาสรรพคุณดีๆของแม่แก้วหน้าม้าเนี่ยครับมาสร้างแล้วก็มาปลุกเสก ให้เข้มขลังนะครับด้วยวิชาอาคมของท่านนะครับแล้วก็เป็น พลังจิตของท่านเนี่ยที่ท่านได้บรรจุ ลงไว้ใน รูปของแม่แก้วหน้าม้า สารพัดนึกเนี่ยแหละครับ ก็พุทธคุณก็ ทางด้านเมตตาค้าขายมหาเสน่ห์ก็มีนะครับ เรียกโชคเรียกลาภเงินทองไหลมาเทมา เนี่ยแหละครับก็ทางมือซ้ายก็จะถือถุงเงินถุงทองเนี่ยแหละครับส่วนมือขวาก็จะถือมีดอิโต้นะครับ เป็นมีดอิโต้กายสิทธิ์ นี่แหละครับรูปลักษณ์ของ แม่แก้วหน้าม้า ก็ดูเข้มขลังดีนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องรางที่แปลกตาดี ไม่ค่อยเห็นพระเกจิอาจารย์รูปใดสร้างเลยนะครับ ก็ สวยงามแปลกตาอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับสำหรับเครื่องรางชนิดนี้เนี่ย นี่แหละครับก็ คลิปนี้ผมก็นำมาให้ท่านชมกันนี่แหละครับ เป็นเครื่องรางที่สวยงามแล้วก็แปลกตาดีนะครับ สำหรับวัตถุมงคลชนิดนี้เนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะยัง คงมีหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าจะสร้างน้อยแล้วก็สร้างไม่มากนะครับ นี่ตอนที่ผมได้มาเนี่ย ผมก็ ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรก็ มาศึกษาเอาตอนหลังว่าอ๋อเป็นของหลวงพ่อจำลอง แห่งวัดคงคารามจังหวัดชัยนาทเนี่ยแหละครับ ก็ท่านก็เป็นลูกศิษย์ ของหลวงพ่อกวย รูปหนึ่งเหมือนกันนะครับอาจจะเรียนวิชาอาคมมาก็ มากโขอยู่เหมือนกัน ท่านก็จะมีจิตที่ทรงอานุภาพเหมือนกันนะครับก็ได้สร้างวัตถุมงคลหลากหลายชนิดให้ศิษย์ได้บูชาก็ล้วนแล้วมีประสบการณ์ หลายๆด้านเลยนะครับทั้งเมตตาแคล้วคลาดมหาอำนาจแล้วก็คงกระพันนะครับ เรื่องโชคเรื่องลาภเนี่ยก็ เน้นด้านโชคลาภอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับก็เป็น รูป แม่แก้วหน้าม้าสารพัดนึก ก็ถือเป็นเครื่องรางที่แปลกตาดีนะครับ ก็ผมก็มีเก็บไว้เนี่ยแหละครับก็ นำมาให้ท่านชมกันนี่แหละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับ ช่วยกันกดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปของผมนะครับ สวัสดีครับ